ไปครับ ครับผม
โอเคมาพร้อมค่ะห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าอ่าเป็นใครตำแหน่งปีไหนค่ะ
ครับผมก็กุลกิติคุณตันสุหัสนะครับ ตอนนี้เป็น Devante Brand Ambassador ครับ แล้วก็อดีต Mister International Thailand ปี สองพันสิบหก ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Trịnh Bảo ครับ Ờ, xin chào mọi người, mình là Trịnh Bảo, Mister International. Ờ, mình là người chiến thắng lần thứ mười ba của cuộc thi.
ค่ะก็ชื่อเขาชื่อจินบ่าวนะคะเป็นคนที่ชนะตำแหน่ง Mister International ค่ะลำดับที่สิบสามอ๋อ ค่ะ
ได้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 
ค่ะเป็นคนที่ชนะตำแหน่ง Mister International ค่ะคนที่สิบสาม
ค่ะ
ของปีสองพันสิบเก้าค่ะ
ให้ทั้งคู่เล่าให้ฟังหน่อยว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งตำแหน่งเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
ครับสำหรับผมนะฮะตอนนั้นโอ้ย้อนไปหลายปีแล้วของผม ปี สองพันสิบหก ผมเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดนะครับ ก็ตอนนั้นเข้าถึงรอบ หก คนสุดท้ายครับ ถามว่าเปลี่ยนไปยังไงก็เหมือนเป็นการก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงก้าวแรกนะครับ แล้วก็ทำให้คนรู้จักผมมากขึ้นครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานในวงการนิดๆหน่อยๆครับ ตอนนั้นยังไม่ได้มากมาย แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนจากธรรมดาคนธรรมดามาเป็นคนที่มีคนรู้จักมีคนติดตามเพิ่มขึ้นครับ
Sau, sau khi thắng cuộc thì ờ, cuộc sống đã thay đổi như thế nào?
Sau khi mình ờ, giành giải ờ, chiến thắng tại Mister International thì cuộc sống của mình thay đổi rất là nhiều, được mọi người biết đến nhiều hơn, ờ, có nhiều nhãn hàng để ý hơn và được đồng hành cùng tổ chức Mister International đi đến các quốc gia để tìm những cái đại diện tốt nhất ờ, để tham dự cuộc thi kế tiếp.
ค่ะก็หลังเอ่อหลังจากที่ชนะดำรงตำแหน่งนะคะเขาก็ชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะก็คือโดยเฉพาะคุณบ่าวเองอะค่ะก็มีคนรู้จักเขามากขึ้นแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆนะคะเข้ามาติดต่อแบรนด์เขามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีต่างๆเวทีนานาชาตินะคะเพื่อหาตัวแทนผู้ชนะอะค่ะเพื่อเข้าไปร่วมในเวทีระเอ่อเวทีในระดับโลกค่ะด้วย
วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมดีๆมาวันนี้มาทำอะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทมาเชิญชวนนะครับ ผู้เข้าประกวดอ่าไม่ใช่เชิญชวนคนมาประกวดเวที Mister International Thailand ครับ ซึ่งเราเนี่ยหยุดจัดไป สอง ปีอ่าถ้านับเป็นปีประกวดก็หยุดไป สอง ปีครับ ถ้านับตามระยะเวลาก็ สอง ปีกว่าๆละครับผมก็ปีนี้จะกลับมาจัดครับ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ จัดในรูปแบบใหม่ครับ ก็จะมีกิจกรรมมากขึ้น มีเงินรางวัลเยอะขึ้นครับ รางวัลผู้ชนะเนี่ยได้ ห้าแสน บาทครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษจากเดวันเท่ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเวทีในปีนี้ด้วยนะครับ ก็รางวัลเดวันเท่เมนเนี่ย สามแสน บาทครับ แล้วก็ระหว่างการประกวดเนี่ยเราจะมีการเก็บตัว มีการทำกิจกรรมครับ ที่บอกว่าเปลี่ยนไปเวทีรูปแบบเปลี่ยนไปก็คือว่าปกติเนี่ยการประกวดของผู้ชายก็จะมีแค่การ เดินโชว์ตัว ชุดว่ายน้ำชุดสูทแล้วก็ตอบคำถามจบไม่มีอะไรแต่ว่าปีนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นเราจะมีกิจกรรมระหว่างเก็บตัวด้วยครับ ก็จะเป็นการฝึกทักษะน้องๆมี master class มีกูรูมี ผู้เชี่ยวชาญมาสอนครับตอนนี้ได้รับเกียรติจากพี่โขมก้องเกียรติที่เป็นผู้กำกับชื่อดังของไทยเรานะครับหนึ่งท่านละที่จะเข้ามาร่วมด้วย คนอื่นๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยบอกอีกทีหนึ่งครับทางเพจ Mister International Thailand นะครับ
เดี๋ยวคำถามต่อไปสลับกัน
ครับผม
เวทีนี้เข้มข้นขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อ Cuộc thi Mister International Thailand có những gì đặc biệt trong năm nay? Những cái đặc biệt.
Ờ, Bảo được ờ, Bảo đã được ban tổ chức cũng như là nhà tài trợ phổ biến rằng ờ, cuộc thi Mister International Thái Lan năm nay ờ, có theo một concept mới ờ, và cũng như là ờ, rất là hoành tráng, đã thay đổi ờ, nhà tài trợ và thay đổi chủ bản quyền. Nhà tài trợ chính sẽ là công ty Devonte ờ, và ờ, sẽ theo một concept mới là Strongman. Và trong Strongman đó sẽ có Strong Body, Strong Mindset và Strong Talent. Thì uh, uh, đó là những uh, cuộc bà Bảo cảm thấy những những yếu tố mà Bảo cảm thấy rất là mới của cuộc thi Mister International Thái Lan năm nay.
ค่ะสำหรับสองปีที่ได้เว้นวรรคไปอะค่ะปีนี้อะค่ะเอ่อเวทีการประกวด Mister International Thailand นะคะก็ได้สิ่งที่พิเศษอะค่ะก็คือกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะลำดับแรกอะค่ะก็คือเราได้ทีมผู้จัดใหม่อะค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปอะค่ะสิ่งที่สำคัญมากไปกว่าเดิมอะค่ะก็คือเราได้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก็คือแบรนด์ Devonte นั่นเองอะค่ะแล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่กับคอนเซปต์คำว่า Strong Man ค่ะซึ่ง Strong Man เนี้ยประกอบไปด้วย Strong Body Strong Mindset แล้วก็ Strong Talent นะคะ เขาก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้มีความยิ่งใหญ่กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่มากขึ้นค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเวทีบ้านเราเนี่ยก็คือก้าวไปยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่าเวทีสากล เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ
เอาเป็นสลับกันก็ได้โอเคคนละคำถาม
ครับผมก็ ปีนี้เนี่ยที่กลับมาเนี่ยจะกลับมาที่ว่ายิ่งใหญ่หมายถึงว่าเราจะผลักดันเวทีของผู้ชายให้ เป็นสากลมากขึ้นให้ใกล้เคียงกับเวทีประกวดของผู้หญิงในยุคปัจจุบันที่เป็นกระแสแรงมากกระแสตอบรับดีมากครับเราก็อยากให้เวทีผู้ชายของเราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นไปเหมือนกันครับก็จะ อย่างเช่นกิจกรรมที่บอกไปในข้างต้นมีคอนเซปต์ของเวทีมีรูปแบบการประกวดแบบใหม่ ก็น่าจะทำให้คนในยุคใหม่ๆนี้หันมาสนใจเวทีผู้ชายได้มากขึ้นครับ
โอเค ให้แนะนำแต่ละคนนะคะ แนะนำวิธีการเตรียมตัวหน่อย เตรียมความพร้อม
ครับผมก็ ผมก่อนเลยนะเตรียมความพร้อมนะครับก็อย่างที่ทินบาวบอกเมื่อกี้คอนเซปต์ของเราเป็น strong men นะครับ ก็แยกย่อยไปว่า strong body strong mindset แล้วก็ strong talent สามอย่างนี้นะครับ ก็ผู้เข้าประกวดคนที่อยากจะสมัครเนี่ยก็ต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้ดี อ่า ภายในก็ต้องดีด้วย strong mindset คือทัศนคติภายในความคิด มองโลกในแง่บวก การส่งพลังบวกให้คนรอบข้างได้ strong talent ก็ อันเรื่องนี้เป็นทักษะของแต่ละคนที่ต้องไปฝึกกันมาครับ ก่อนเข้าประกวดเรามีอะไรพกมาบ้างให้คนได้เห็น ให้กรรมการได้เลือกเราแบบนี้ครับ ก็ เตรียมตัวให้พร้อมทุกด้าน แล้วก็มาสมัครกันครับ
Ờ, bây giờ thì chia sẻ những lời khuyên để cho thí sinh năm nay, cuộc thi năm nay.
Ừ. Với uh, concept chính là Strongman đó thì uh, Trịnh Bảo muốn gửi một lời khuyên đến các thí sinh của Mister International Thái Lan năm nay là uh, hãy uh, ngay từ bây giờ hãy tập luyện để có một body cũng như một hình thể thật là săn chắc, và hãy tham gia các hoạt động xã hội cũng như là uh, suy nghĩ tích cực hơn, quyết đoán hơn, và hãy lựa chọn cho mình một tài năng để có thể trở thành những thí sinh mạnh nhất của Mister International Thái Lan năm nay.
ค่ะสำหรับคุณเอ่อจินบ่าวนะคะซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวดเวทีล่าสุดใช่ไหมคะเขาก็มีคำแนะนำสำหรับผู้สมัครในปีนี้ค่ะว่าตั้งแต่ณวันนี้เป็นต้นไปเลยอะค่ะให้ไปฟิตหุ่นให้มี body แข็งแรงแล้วก็ฟิตเหมือนเขาอะค่ะแล้วก็ให้มีจิตใจแน่วแน่เข้มแข็งอะค่ะจะได้มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้มีความมั่นใจเพราะว่าเรามีพอเมื่อเรามีความมั่นใจแล้วอะค่ะก็เหมือนประสบความสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
ให้ทั้งคู่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เตรียมตัวตอนนั้นอะเราฟิตหนักมากขนาดไหนหรือว่าแบบมีเขาเรียกว่าอะไรควบคุมร่างกายน้ำหนักเออยังไงบ้างค่ะ
Cái năm mà Bảo ờ, thi á, thì Bảo chuẩn bị những gì?
Thi quốc tế đúng không?
Đúng rồi, thi quốc tế.
À, à, năm mà Bảo ờ, được đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi Mister International thì Bảo đã chuẩn bị cho mình ờ, ờ, một ờ, sự tự tin cũng như là tập luyện nhiều hơn để có thể có được một phần trình diễn tốt nhất trên sân khấu, và có lẽ là sự tự tin cũng như tự tin vào chính bản thân của mình thì đó là điều quyết định ờ, cái chiến thắng của Bảo.
ค่ะก็สำหรับคุณบ่าวเองอะค่ะที่เขาได้ดำรงตำแหน่งยาวนานมาขนาดเนี้ยค่ะแล้วก็ชนะเวทีการประกวด Mister International ระดับนานาชาติอะค่ะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาในการเตรียมตัวค่ะก็คือความมั่นใจถ้าเมื่อเมื่อเมื่อมั่นใจในตัวเองแล้วอะค่ะก็เหมือนประสบความสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีการฟิตหุ่นนะคะเพื่อที่จะให้บุคลิกภาพภายนอกอะค่ะแล้วก็รูปร่างภายนอกเนี่ยดึงดูดตาค่ะคณะกรรมการด้วยเช่นกัน
มาที่ฝั่งของเราบริหารเสน่ห์รูปร่างยังไงตอนนั้น
ครับผมก็ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นไม่ได้มีอะไรมากเหมือนของปีนี้ครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ฟิตหุ่นดูแลรูปร่างหน้าตาผิวพรรณให้ดีครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อจะไปอาจจะถูกถามคำถามในรอบที่ต้องตอบคำถามครับ เราก็จะได้มี มี background มีอะไรไว้ใช้ตอบได้บ้างครับ ก็ ง่ายๆก็คือ ดูแลตัวเอง ฟิตหุ่นให้ดี แล้วก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองแค่นั้นแหละครับ
มันเป็น
แต่ปีนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้ <laughs> อาจจะต้องเพิ่มเยอะขึ้นครับ
สปอร์ต ค่ะ อ่ะฝากช่องทางการสมัครแล้วก็วัน Preview Day
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวให้พี่บ่าวค่อยพูด Final Day
ได้ครับ ก็สำหรับช่องทางการสมัครนะครับ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Mister International Thailand นะครับ ทาง Facebook ก็ได้ครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ แล้วก็จะเป็น ออดิชั่นเนี่ย วันที่ สาม กันยายนครับ อืม
และวัน Final ค่ะแนะนำ
อืม
Ờ, quảng cáo về cái ờ, vòng chung kết, quảng cáo về vòng chung kết thì là nó sẽ diễn ra vào ngày nào?
Không biết, chưa được biết. À, diễn ra vào cuối tháng chín thì phải.
Ờ, cuối tháng chín, ba mươi, ba mươi tháng tám đến uh, mùng một tháng
Hỏi lại đi.
คำถาม
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องโอเคงั้นน้องฝากต่อได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมบอกก็ได้ครับ ครับผมก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ
เข้า
รับสมัครเปิดรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา แล้วก็ออดิชั่นในวันที่ สาม กันยายนครับ แล้วก็เป็นเก็บตัวช่วงเก็บตัวจนถึงวันที่เริ่มเก็บตัววันที่ สิบ กันยา แล้วก็วันประกวด final จริงๆวันที่ หนึ่ง ตุลาครับ แล้วก็คนที่ชนะนะครับสำหรับตัวแทนประเทศไทยของเราก็จะต้องไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์ต่อครับ ในเดือนตุลาเช่นกันไปปลายเดือนครับ
ให้ทั้งคู่ฝากทิ้งท้ายว่าประสบการณ์ที่จะได้จากการมาประกวดเวทีนี้คืออะไรค่ะ
ครับผมก็แน่นอนครับประกวดการประกวดครั้งนี้กลับมาในรูปแบบใหม่นะครับ คนที่เข้ามาประกวดในปีนี้เนี่ยก็จะได้อะไรใหม่ๆไป ไม่ใช่แค่การมาเดินประกวดรับเงินรางวัลแล้วก็จบกลับบ้านแล้วก็จะกลายเป็นได้ประสบการณ์ได้ฝึกทักษะจาก master class ต่างๆของเรา ได้เจอคนในวงการ ได้เจอเพื่อนๆ ได้เพื่อนใหม่ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาทำงานในวงการครับ
Ờ, đối với cuộc thi của của năm nay á, Mister International Thailand á, thì nếu mà mình tham gia thì mình sẽ được những ưu điểm gì và những kinh nghiệm gì đối với ờ, ý kiến của Bảo?
À, mình chia sẻ cái kinh nghiệm của mình với bạn.
Không phải chia sẻ của thực ra không phải chia sẻ kinh nghiệm nhưng mà nếu mà mình tham gia thì mình sẽ được kinh nghiệm gì trong cái cuộc thi này?
Nếu mà mình là một thí sinh ấy thì
Đúng rồi, nếu mà mình là một thí sinh.
không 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 biết nữa. Thì ok. Ờ, nếu như ờ, cho Bảo ờ, được ờ, thi uh, Mister International Thái Lan năm nay thì ờ, Bảo sẽ chuẩn bị cho mình ờ, nếu mình còn có nhiều thời gian hơn thì sẽ tập luyện này, chắc chắn là body rồi này, và tham gia các hoạt động xã hội nhiều hơn. Đó, và sẽ tìm kiếm cho mình ờ, một cái tài năng để mình có thể ờ, thể hiện khi tham gia cuộc thi. Đó, trau dồi nhiều kiến thức hơn nữa.
ค่ะก็ถ้าสมมติว่าผู้สมัครอะค่ะได้เข้าประกวดเวที Mister International Thailand นะคะสำหรับตัวคุณบ่าวเองแล้วอะค่ะถ้าสมมติเขาเป็นผู้หนึ่งในผู้สมัครอะค่ะเขาคิดว่าประสบการณ์ที่จะได้รับอะค่ะก็อย่างที่คุณพุทธพูดเลยก็คือเราจะมี master class จากกูรูชื่อดังของไทยเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพแล้วก็กิจกรรมที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะค่ะจากเวทีประกวดของ Mister International Thailand ค่ะ
ให้ทั้งคู่ฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวหน่อยค่ะ
Ờ, chia sẻ về cái ờ, kênh theo dõi riêng của Bảo á, cái kênh cá nhân.
Ừ. Ờ, rất cảm ơn ờ, mọi người, ờ, rất cảm ơn người dân ờ, ờ, Thái Lan đã theo dõi và ủng hộ Bảo. Ờ, nếu các bạn muốn ờ, ủng hộ Bảo nhiều hơn, muốn ờ, xem nhiều hoạt động của Bảo hơn thì hãy theo dõi ờ, trang Facebook cá nhân của Bảo là Trịnh Bảo hoặc ờ, Instagram là Trịnh Bảo uh, four four four.
ค่ะก็สำหรับคุณจินบาวนะคะก็อยากฝากสำหรับแฟนๆชาวไทยอะค่ะที่รักแล้วก็ชื่นชอบเขาอะค่ะก็สามารถติดตามเขาได้ใน Facebook ส่วนตัวของเขาชื่อจินบาวค่ะหรือ Instagram จินบาวสี่สี่สี่ได้เลยค่ะ
C C C.
ครับผมสำหรับผมนะครับก็ใน Instagram ครับพิมพ์ไปเลยครับ K U N L O G I N ครับก็อัปเดตผลงานในนั้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากทางเพจ เดวันเท่ไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีผลงานโผล่ที่นั่นเป็นส่วนใหญ่ครับเดี๋ยวนี้แล้วก็สุดท้าย Mister International Thailand ปีนี้ครับฝากด้วยครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเก็บอิน